ไปอังให้น้องกินด้วยแม่จะทำน้ำกิน
ผมเริ่มต้นวันหยุดของผมที่โรงพยาบาล เนื่องจากว่าโรงพยาบาลขาดเลือดเป็นจำนวนมาก กุศลที่ยิ่งใหญ่ คือการได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใด ๆ ออกไปเที่ยวกับครอบครัวในวันหยุด ก็เป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัว ผมเริ่มต้นที่พระธาตุพนมวรมหาวิหาร เพื่อที่จะไปไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณที่ทางวัดได้นำมาประดิษฐานไว้ ในตำราโบราณผู้ใดต้องการความเจริญลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา และขจัดสิ่งอัปมงคลก็ให้บูชาท้าวเวสสุวรรณ ตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เราออกเดินทางกันต่อไปที่อำเภอนาแก นอกจากดานเสาคอยและพระธาตุศรีคุณแล้ว พบว่ามีอีกหลายสถานที่ที่ผมยังสำรวจไม่หมด สวัสดีครับ นิมนต์หน่อยครับ ขออนุญาตสอบถามหน่อยครับ ผมจะไปวัด
สูง
ใช่ครับ
นี่ฮะไปเส้นนี้
อ๋อ ทางนี้เหรอครับ
ไปนี่เลี้ยวขวาตรงเสาไฟเห็นไหมมันจะมีซอยเข้าอ่ะ
เลี้ยวขวาเหรอครับ
ขวาไป
อ๋อทางนี้เหรอฮะ
เลี้ยวขวา
ครับ
ซอยแรกนะ
ครับ
ไปปุ๊บจะไปถึงวัดภูธรรมพระ
ครับ
เลยไปเลยหน่อย แล้วจะมีทางขึ้นดอยสุดนั่นเลย
อ๋อครับ
ดอย
ทางนี้บอกครับ
เนี่ย
หน้า
เสาไฟตัวที่สองที่สามนะที่สาม
อ๋อครับ
ที่สี่มันจะมีซอยแรกเลยซอยนะเข้าไปเลย
ครับ
เพราะคุณมาตาม GPS มันจะมาเจอครับ
อ๋อ ครับครับ
เขายังไม่แก้ให้
อ๋อครับ
ลงทุกวันนะ
<laughs> ครับขอบคุณนะครับ
นี่เลยมันจะใกล้ถ้าคุณกลับไปย้อนข้างล่างมันจะนาน
อ๋อครับครับ
ไกลเนี่ยเลี้ยวตรงนี้เลย
ครับได้
ตามถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆไม่ต้องเลี้ยวไปตามเส้นทางเส้นเนี้ยไปเรื่อยๆจะไปโผล่
ครับผม
เขาจะเขียนว่าวัดภูน้ำพระ
ครับ
จงมองตนวัดภูน้ำพระ
ครับ
มันจะอยู่ด้านขวามือนี่ก็เลยไปหน่อยแล้วก็จะมีซอยเข้าแล้วก็ขึ้นถ้ำสูงเลยทีนี้
อ๋อครับครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ วันหนึ่งก็ 4-5 คัน
<laughs> ครับผม ตอนนี้ มาผิดทางนะครับเพราะว่า ถ้าตาม GPS มาเนี่ย ถ้าพิมพ์ว่า วัดดอยสวรรค์วัดถ้ำสูงเนี่ย ก็จะมาที่สำนักสงฆ์ถ้ำศิลาภรณ์นะครับ อันนี้เป็น GPS ที่ปักไว้ผิดนะครับ เมื่อสักครู่นี้สอบถามพระครูนะครับพระครูว่าให้ย้อนกลับไปแล้วก็เลี้ยวขวาไปนะครับ อ๋อมันจะไป ทะลุถนนอีกเส้นหนึ่ง ตอนนี้เนี่ย ทางที่จะขึ้นไปมันแคบมากเลยนะครับ แล้วเราไม่สามารถกลับรถได้ละคงต้องดันไปให้สุดเลย ตอนนี้เด็กๆก็สนุกครับ รถที่เอามานี่เป็น Toyota Venza นะครับ เราไม่รู้เลยว่าหนทางข้างหน้าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ ทางแคบมาก
หัวโขกไปแม่
ทางที่ขับขึ้นมาเนี่ยก็เห็นกันไปแล้วเนาะ เป็นทางค่อนข้างแคบนะครับรถเที่ยวมาก็เป็นรถ อเวนซ่านะครับก็ขึ้นได้อยู่นะครับ ตอนนี้ผม ลงมาสัมผัสบรรยากาศนะครับคือ ตรงนี้มันสวยมาก นี่ครับ เห็นคนในพื้นที่บอกว่าเนี่ยมันเป็นต้นผักติ้วนะครับ เป็นพืชชนิดกินได้นะครับ สวยจริงๆครับเหมือนเมืองนอกเลยแถวนี้ โอ้ ขับรถมาตั้งไกลนะครับ สรุปว่า เข้าไปในวัดไม่ได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะฮะ จริงๆเป็นวัดที่สวยนะครับ แต่ว่าคาดว่านะครับ อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นช่วงของโควิดด้วยนะฮะ ทางวัดก็เลยไม่อยากให้คนนอกเข้าไปก็เป็นไปได้นะครับ ตอนนี้เนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าห้ามเฉพาะรถยนต์นะครับ แต่ว่าด้านในเนี่ยล็อกแม่กุญแจอยู่นะครับ เสียดายนะครับ เข้าไม่ได้
เขาก็มุดเข้าข้างๆนั่นแหละ
อยากเข้าไหมออสติน <laughs> เข้าไม่ได้
แต่ก็ให้มุดเข้าไปเปิดก่อนค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวเขาว่า
นี่ครับล็อกกุญแจ <laughs> โชคดีมากๆเลยนะครับที่ผมถือวิสาสะมุดรั้วเข้ามานะครับ ก็มาเจอกับพระอาจารย์ที่อยู่ด้านบนนะครับกำลังทำวัดอยู่ ท่านบอกว่าประตูไม่ได้ล็อกนะครับ สามารถเอารถยนต์ขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าเปิดแล้วก็ต้องปิดด้วยนะครับ โอ้โชคดีมากๆเลยนะครับ เส้นทางค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรนะครับ แต่รถเก๋งเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถที่ยกสูงขึ้นมาเนี่ย ก็จะดีมากเลยนะฮะรถ standard จากโรงงานขับขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวเราเอารถก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวขับขึ้นไปนะครับ ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราขออนุญาตพระครูที่อยู่ด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่าตอนที่เราจอดรถเนี่ย เราไม่รู้นะครับว่าที่นี่อนุญาตให้คนข้างนอกขึ้นมาหรือเปล่านะครับ แต่พอได้สอบถามข้อมูลนะครับ ก็ได้คำตอบว่าอนุญาตอยู่นะครับ แต่ว่าเปิดประตูเข้ามาแล้วก็ต้องปิดด้วยนะครับ EP ที่ 4 หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมเคยมาที่อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมแล้ว 1 ครั้งนะครับ แล้วผมก็ไปสืบหาข้อมูลมาว่าที่อำเภอนาแกเนี่ยมีสถานที่ที่น่าเที่ยวหลายที่มากเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมกะว่าจะไป2ที่นะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ก็3 โมงแล้วนะครับ ที่นี่คือถ้ำผาสูงวัดดอนสวรรค์นะครับ ถ้าข้อมูลผิดเพี้ยนก็ต้องขออภัยนะครับ พอมาถึงที่นี่แล้วสวยมากครับ เป็นธรรมชาติที่อยู่ในภูเขานะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เดินป่าเท่าไหร่นะครับ ก็ตั้งแต่ไปภูกระดึงมาเนี่ย นี่ก็เป็นครั้งที่2หรือครั้งที่3นี่แหละที่ผมได้มาเดินป่านะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ทางขึ้นมาเนี่ย จนมาถึงสถานที่นี้สวยจริงๆครับ ทิวทัศน์ภูเขาที่สวยงาม บรรยากาศที่ร่มรื่น รวมไปถึงอากาศที่เย็นสบาย เสมือนดอยทางภาคเหนือ จนทำให้หลงลืมว่านี่คือจังหวัดนครพนม อาจเป็นเพราะว่าอำเภอนาแก อยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูผายล ที่ครอบคลุมจังหวัดสกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ซึ่งรายล้อมไปด้วยภูเขาสูง และลำธารอีกหลายสาย มีสภาพส่วนใหญ่เป็นป่าเบญจพรรณ เหมาะแก่การดูสัตว์ป่าเป็นพิเศษ ถ้าท่านมีโอกาสได้มาเที่ยววัดถ้ำสูงดอยสวรรค์ ท่านก็จะพบเจอไก่ป่าเป็นจำนวนมาก สีเขียวของต้นไม้จะช่วยบำบัดความเหนื่อยล้าของร่างกายและจิตใจ ปล่อยให้ธรรมชาติเป็นครูของเรา มองลึกเข้าไปแล้วเราจะเข้าใจทุกอย่าง เข้าหาธรรมชาติมากเท่าไหร่ ความทุกข์ก็น้อยลงมากเท่านั้น ไหนๆก็ไหนๆแล้ว วันนี้เราก็เดินสายสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ ขึ้นไปกราบสักการะด้านบน ที่เป็นผาหินยื่นออกมา เหมือนเป็นร่มเงาบังแดดบังฝน ไว้ให้กับพระภิกษุสงฆ์ได้ดำเนินกิจกรรมทางพุทธศาสนา ทุกครั้งที่ผมจะเริ่มต้นอะไรในชีวิต ผมมักจะมีโอกาสได้มาสถานที่แบบนี้อยู่เสมอ อาจเป็นเพราะความบังเอิญหรือตั้งใจ ที่พาตัวเองมายังจุดจุดนี้ทุกครั้ง เรื่องบางเรื่องในชีวิตผิดพลาดได้ แต่ก็เริ่มต้นใหม่ได้ เหมือนกับหน้าผาที่อยู่เบื้องหน้า ยืนหยัดสู้แดดสู้ลม เป็นความแข็งแกร่งที่บอกเราว่า อย่ายอมแพ้ในการใช้ชีวิต ตอนนี้เรา ลงจาก ถ้ำ ภูสวรรค์
ดอนสวรรค์
<laughs>
วัดถ้ำสูง
พูดไม่ถูกสักทีนะครับ ก็คือผมดูข้อมูลมาแล้วผมก็ไปเลย เอาใหม่ เรามาจากวัดถ้ำสูง ดอนสวรรค์ นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในอำเภอนาแกนะครับ ก็ ผมมาที่นี่ประมาณรอบสองรอบแล้วล่ะ จริงๆอ่ะอยากจะไปอีกที่หนึ่ง แต่ตอนนี้มัน4 โมงกว่าแล้วผมกลัวว่าจะลงมาไม่ทันนะครับ ก็เลย แวะมาที่นี่ เพราะว่าตั้งใจว่าจะมา นั่งกินข้าวปิกนิกอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ก็จะชมแสง สุดท้าย ในวันนี้ที่อ่างเก็บน้ำก้านเหลืองเนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเป็นแคมปิ้งเล็กๆ ก็ไม่ได้ค้างคืนอะไรนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เรายังไม่พร้อมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะสั่งซื้ออยู่นะครับ โอเค เดี๋ยว ตั้งของกันแป๊บหนึ่งนะครับ
กินไหม กินหมูกินไหมครับ กินไหมลูกกินหมู
ในระหว่างที่รอหมูย่างสุก ผมได้ใช้เวลาอยู่กับเด็กๆ สอนให้เขาเรียนรู้ที่จะอยู่คู่กับธรรมชาติ ข้อดีของการได้ออกมาเที่ยวแบบนี้ คือการพาพวกเขาออกจากโทรศัพท์มือถือ ซึ่งมีบทบาทในชีวิตของพวกเรามากขึ้นทุกวัน
เสียวอ่ะ
คุณครูที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเอง ที่จะสอนให้พวกเขาได้เติบโต เป็นตัวอย่างให้เขาได้เรียนรู้การใช้ชีวิต ผมมีเวลาคิดทบทวนเรื่องราวในอดีต และนั่งมองพระอาทิตย์ตกดิน จึงเกิดความคิดที่จะให้โอกาสตัวเอง ไม่ต้องกลัวหรือกังวลทุกๆการเปลี่ยนแปลง จงใช้ชีวิตเหมือนพระอาทิตย์ตกดิน ไม่ใช่ก้อนหินที่ตกน้ำ ทุกวันคือการเริ่มต้นใหม่ หยุดคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่เริ่มต้นวันนี้ พรุ่งนี้ก็ไม่มีทางสำเร็จ